สวัสดีชาวล็อกกันทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมเอากุญแจมาด้วยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าบ้านกันไม่ได้นะฮะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของซาสึเกะวูฟกันอีกแล้วนะฮะ เช่นเคยเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมของ ROV กันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้ทำคลิปลงนะครับ ก็ขออภัยทุกคนนะครับ เนื่องจากติดภารกิจนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็ขออภัยทุกคนนะฮะ วันนี้นะฮะก็จะมาทำคลิปให้ดูกันนะครับสำหรับเกม ROV นะฮะ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า meta มันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับในณปัจจุบันนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมก็จะกด rank ไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันในเกมนะครับสำหรับการลง rank นะฮะในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะฮะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับที่กดให้กับผมด้วยนะครับ โอเคครับ และตอนนี้นะฮะก็มาอยู่กันในหน้าของการ draft ตัวละครนะครับอืมผมได้ในตำแหน่งของ carry นะครับ ซึ่งผมก็จะเล่นตัวอะไรดีนะ ก็เป็นตัวนี้ละกันนะครับ เทพเจ้ายอนนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นฮีโร่ carry ขาตายนะครับ โดนล้วงก็ง่ายนะครับ จะเล่นยอนสายไหนดีนะครับ เดี๋ยวก็จะไปดูกันในเกมละกันนะครับสำหรับการเล่นยอนนะฮะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือไม่นะครับสำหรับการเล่นยอนในครั้งนี้นะฮะ meta นี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเจอกันในเกมนะครับสำหรับเทพเจ้ายอนนะฮะ โอเคครับ และตอนนี้นะฮะก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเล่นยอนในตำแหน่งของ carry นะฮะใน meta ใหม่แห่งนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะโหดหรือไม่นะครับ ต้องไปติดตามรับชมกันในตอนหน้านะครับ ไม่ใช่นะฮะในตอนนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าเจ้ายอนเนี่ยมันจะรอดไหมนะฮะสำหรับเกมนี้นะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้เล่น ROV นะครับมา สามสิบ ปีแล้วนะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเล่นได้หรือไม่นะครับ จังหวะนี้เหมือนเราจะโดนเวทหรือเปล่า เรียบร้อยฮะ เป็น first blood ของเรานะครับ จังหวะนี้เราก็เดินถอยมาก่อน แล้วก็ stun ให้เพื่อนนะฮะ ยิงฟรี e-sport e-sport ยังไง โอ้โห ไม่ตายด้วย จังหวะนี้เสียดายฮะ สวยงามฮะ เพนไปตับ เพนไปตับอะไรล่ะ ไปเก็บงานได้สองตัวนะครับ จังหวะนี้นะ แต่ก็แลกมาด้วยชีวิตนะครับ จังหวะนี้ก็ยิงเก็บ stack เล่นๆก็รัวไปนะครับ อ่า ต้องบอกเลยนะฮะว่ายอนเทพเจ้าแห่งคีปนะครับ หัวหน้าคีป จังหวะนี้เราก็มาเดินป้วนเปี้ยนแถวนี้นะครับ อืม ไม่รู้ว่าจะเดินทำไมนะครับ โอเคก็เก็บแตกยิงธนูไปเรื่อยเปื่อยนะครับ จังหวะนี้มันว่างนะฮะ น่าจะเอามังกรหรือเปล่าวะ แมปมืดมากนะครับ จังหวะนี้นะ ไม่กล้าออกไปยืนคนเดียวนะครับ กลัวตายนะฮะ โอเค เพนก็ลงไปเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อารัมเดินมา แต่น่าจะทำอะไรได้นะครับ เราสตันให้เพื่อนเปิดงานก่อนนะครับ นะ ยิงไปฟิลเดอะซัน ยิงไปอีกหนึ่งทีนะครับ ไม่เจ็บ เน้นคีปไปก่อนนะฮะ ช่วงแรกๆ เราเป็น carry นะครับ ที่อาจจะไม่โหดที่สุดในเกมนะครับ แต่ ยิงคีปโหดที่สุดในเกมนะครับ จังหวะนี้ อือหือ เขาเยอะนะครับ เหมือนเขาเยอะ ตัน อืม ยิง โอ้โห ลำแสงปีศาจ ถอยออกมาก่อน ผมยังไม่ตาย ยังไม่ตาย กดสปรินต์ออกมานะครับ จังหวะนี้นะ โอ้โห รอดได้ยังไงวะเนี่ย เพื่อนเก็บตก เก็บเป็น triple kill ของไอตัวอะไรวะเพนนะครับ เอาเรื่องนะครับเพนหกวิถีนะครับได้วิชาจาก Yorn มาแน่ๆนะครับ จังหวะนี้เราก็จะมาเริ่มปฏิบัติการตี creep เหมือนเดิมนะ เราคือหัวหน้า creep นะครับเกมนี้นะฮะ คนไม่ยุ่งมุ่งแต่ creep นะครับ น่ากระตุกมามากเลยเมื่อกี้นะครับมีหน้านะ แต่ไม่เป็นไรฮะ Feel the Sun ไม่แน่ใจว่าจะโดนหรือไม่นะครับก็ยิงขู่ๆไว้ก่อนนะ คือเราเล่น Yorn เนี่ยเราจะต้องทำ damage ให้ได้มากที่สุดนะครับ จังหวะนี้เราก็ตันนะครับไม่ได้เดินนะครับโอ้โห ต่อ combo แบบนี้นะครับก็หวานเจี๊ยบเลยนะฮะ อืมป่ามันน่าจะมาหรือเปล่า เราไม่ตีแทงนะครับนะฮะ อ่าโอ้โห อย่างนี้ก็สวยดิครับ
ว้าว
อ่า ยิงไปนะครับ โอเคเราก็เก็บแตกฮะ เก็บแตกไปเรื่อยๆก่อนนะครับ งานหลักก็คือการตีคีปนั่นเองนะครับสำหรับตัวของ Yorn นะ เฮ้ยเฮ้ยข้างบนเยอะมาก เอาเหรอเอาเหรอ ได้นะ ยิงไปโอ้โห ทีมเขาฮายาเตะเริ่มแรงแล้วนะครับเหมือนจะมี item แล้วนะฮะฮายาเตะ แต่เราไม่กลัวนะครับเรายืนหน้าแทงไปก่อนจังหวะนี้ ยิงคีปฮะ อย่าเข้ามานะฮะ บัตเขาอยู่ข้างล่างนะครับเราเปิดมังกรได้นะครับไม่น่าได้ละผมคิดว่านะ เหมือนเพื่อนเราจะแย่นะครับ Feel the Sun ไปก่อนจังหวะนี้ ไม่น่าได้ โอ้คุณให้บิดเลยอ่ะโอ้โห ผมพลาดเลยนะครับจังหวะนี้นะ ไม่น่าห้าวเลยนะครับ กันป้อมไม่อยู่แน่นอน โอเคไม่เป็นไร เรามีตายเกิดนะครับถือว่าใช้ตายเกิดไปก่อนจังหวะนี้ก็ Feel the Sun ไปตรงกลางนะ ไม่มีใครไปเคลียร์ตรงกลางเลยอ่ะ เพนน่าจะไปตรงกลางนะครับแต่ไปตีคีปได้อยู่นะครับเพนนะ อ่า ยังไงฮะ ได้สองไหม ยิงไปเลยนะครับลูด เก็บสี่โคตรสวย ตอนนี้มีคนแบกนะครับโอ้โหสวยงามฮะเพนเขากล้าเล่นมาก เราก็กล้าเอาป้อมฮะภารกิจหลักของเราคือเอาป้อมนะครับ ไม่ตายนะครับเพื่อนเราไม่ตายนะครับแต่เราจะตายเอานะครับไปช่วยคนอื่นนะครับ อ่าจังหวะนี้เราก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะ เพราะว่า ไอตัวของบัตเตอร์ไฟเนี่ยเขาอยู่ข้างล่างนะครับ ฮายาเตะเหรอจ๊ะฮายาเตะเหรอจ๊ะ อืมไม่กล้าออกไปยืนว่ะ ตันให้เพื่อนไปก่อน อ่ายังไง ยิงฟิลเดอร์ซันฮะไม่ตายซะด้วย เรายิงฮะ โอ้ยโดนไล่เราต้องถอยออกมาก่อน จังหวะนี้เราต้องถอยออกมาก่อนเพราะว่าโดนไล่นะครับ ไม่ได้นะไปยืนตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นไม่มีใครเลยนะเพนเออสวยอยู่ นี่นะครับเรา พยายามตีคีปฮะ รอเลทเกมนะฮะ เฮ้ยมีนานะครับไปข้างบน เราต้องไปช่วยหรือเปล่า ฟิกออกมาแล้วเพื่อนเรา เสียฟิกไปแล้ว ไม่กล้าออกไปยืนคีปแต่ได้อยู่มั้ง ยอนเดินกับผมสิ คุณไปยืนอย่างนั้นน่ะผมไปไม่ได้หรอก ผมตายนะ นายต้องไปเปิดแมปนะครับ ผมต้องไปข้างล่างอ่ะ ไม่มีใครไปกันอ่ะ ไม่น่าได้ละ ป้อมแหก โอ้เพื่อนไปยืนอย่างนั้น เหมือนจะเข้าไปไม่ได้แล้วเพื่อนถอยก่อน เดินไปแบบดงตีนเลยนะฮะจังหวะเมื่อกี้ ใจเย็นเพื่อนเรายังไม่แพ้ เรายังมีเทพเจ้ายอนอยู่ เรายังไม่แพ้ เรายังไม่แพ้แต่ป้อมล่างแหกไปแล้วหรือเปล่า โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ไม่มีใครไปเคลียร์คีปข้างล่างนะครับ มัวแต่ไปเคลียร์คีปตรงกลางนะ ได้อยู่ฮะ แต่เกมตึงเกมเนี้ย ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้นะ ตายเกิดเราหมดไปแล้วนะ ต้องยืนเซฟว่ะ ข้างล่างเหมือนจะเยอะ มีนาเข้าไปยืนอย่างนั้นเลยวะ เร็วมากเขารอ อือหือ ไม่ได้ว่ะ